รัชกาลที่ 4 ทรงห่วงใยพระราชโอรสและพระราชธิดาทุกองค์มาก ตรัสว่าลูกเกิดมาเมื่อพ่อมีอายุมากแล้ว เมื่อปี 2399 ก็มีพระราชหัตถเลขา เขียนแจกแจงพระราชมรดกว่าจะยกให้ลูกคนไหนมีอะไรบ้าง พร้อมสั่งสอนการดำรงชีวิตในภายหน้า เมื่ออายุครบ 16 ปี มีสิทธิ์ใช้ได้ อย่าสูบฝิ่นเล่นการพนัน อย่าสุรุ่ยสุร่ายขี้เกียจ ให้ขยันทำมาหากิน มีคู่ครองก็ระวังเขาจะมาปอกลอก อย่ามีหญิงชั่ว อย่าเล่นเพื่อน รักษาเกียรติยศและทรัพย์พระราชทานให้ดี ให้คิดถึงพ่อไว้ ในรัชกาลต่อไปก็ทำตัวให้ดีสนองคุณชาติรับราชการ ภายหน้าถ้าลำบากไปเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจให้ท่านเมตตาตามสมควร ถ้ามีทรัพย์อีกก็จะเพิ่มให้แล้วก็ลงบัญชีนี้ไว้ นอกจากนั้นในช่วงเวลา 37 วันก่อนสวรรคต ก็ทรงสั่งเสียและจัดการเรื่องราวต่างๆไว้อีกพอสมควร เช่น ทูลลาพระแก้วมรกตเมื่อทรงเริ่มป่วยจากโรคไข้ไทฟอยด์หลังจากกลับจากดูสุริยุปราคาที่ว่ากอ วันพุธเดือน 10 ขึ้น 9 ค่ำโปรดให้จัดสมโภชพระแก้วมรกตเข้าใจกันว่าทรงไปลาพระแก้ว ทรงยืนยันรัชทายาทรับสั่งให้พระองค์เจ้าโสมาวดีที่ดูแลพยาบาลพระองค์อยู่ให้นำสายประคำทองของรัชกาลที่ 1 กับพระธรรมรงค์เพชรไปพระราชทานเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ซึ่งจะสอดคล้องกับการจุกช่องล้อมวงคือสมเด็จเจ้าพระยาช่วงบุญนาคสั่งให้จุกช่องล้อมวงวังสวนกุหลาบที่ประทับของเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์เป็นประเพณียามผลัดแผ่นดินต้องอารักขาองค์รัชทายาทตรัสให้คัดเลือกรัชกาลต่อไป รัชกาลที่ 4 โปรดให้ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางผู้ใหญ่คัดเลือกในหลวงองค์ต่อไปตามมติที่ประชุมให้เห็นแก่บ้านเมืองไม่ทรงขัดข้องใดๆรับสั่งขอให้ดูแลรัชกาลที่ 4 โปรดให้เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคคุณพ่อของเจ้าจอมมารดาแพรเข้าเฝ้าตรัสว่าเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ไหนๆก็เป็นลูกเขยของท่านแล้วขอให้ดูแลให้พ้นภัยด้วยรับสั่งฝากลูกหลานวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำ 1 ตุลาคม 2411 รัชกาลที่ 4 โปรดให้เจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่เข้าเฝ้าตรัสว่าจะสวรรคตวันนี้ให้รักษาบ้านเมืองและขอฝากลูกหลานด้วยผิดอย่างไรขอชีวิตไว้เป็นโทษเนรเทศแทนลาคณะสงฆ์ท้ายที่สุดทรงพระราชนิพนธ์คำขอขมาและลาพระสงฆ์ให้พระศรีสุนทรโวหารฟักสาลักษณ์อ่านทวนความถูกต้องและนำไปอ่านต่อหน้าหมู่สงฆ์ในวันออกพรรษาที่วิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์ยามหนึ่งวันนั้นสวรรคตโปรดให้จุดเทียนที่ทรงบูชาตรัสไม่ให้ทูลถามอะไรอีกทรงหลับพระเนตรนิ่งภาวนาจนบรรทมหลับไปและสวรรคตณพระที่นั่งภานุมาจำรูญตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2411